สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map Jurassic Park กันนะครับพี่น้อง นะครับ ไม่อีกกี่วันก็ T-Rex จะอัปเดตมาแล้วครับ หลังจากพวกเราโดนบิดมานะครับ จังหวะนี้ เข้าเล่นแล้วกัน ผมมีไดโนคอยอยู่ 50,000 นะครับ ผมมีอินโดมินัสเร็กซ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นซูโคไมมัส โอ้ย มันโนเกีย โนเกีย โนเกีย โอ้ ตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อ เรามาดู ถ้าโจมตีและแอนิเมชันของซูโคไมมัสกันนะครับ ถ้าโจมตีที่ 1 2 3 สาม สาม แล้วคำรามที่สอง โอ้ เสียงเท่มาก แต่ตัวนี้จะไม่มีเฮฟวี่นะครับ ไป เรามาเล่นกันเลย โอ้ ไม่มีใครเลยจริงๆ ดิ อ้าว มีอโล มีอโล มาเลย มาเลย อโล โอ้ ไม่น่าเลย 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 เดี๋ยวอะไร ฮะ ตามที่พี่สบายใจนะครับ เจ็ด เออ เรียบร้อย ตาย อ้าว ทีเร็กซ์เหรอ มาเลย ยิงมันพอดีเลย ถ้าเป็นทุกคน คุณจะกล้าสู้กับทีเร็กซ์ไหมครับ ผมกล้าสู้ คำรามเรียกก่อนคำรามเรียก มาดิมาดิ มาดิ มาดิ เอา นิ่ง เอา ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ไม่โดน กัดอากาศเหรอ กัดอากาศเหรอกัดอากาศเหรอ มานี่ครับ มานี่ มานี่ครับ มานี่ มานี่ครับเรียบร้อย ไปเล็กเอาไหมสู้ไหม อยากสู้ก็มาซิโอ้สู้ในเกมเหรอ มาลองจริงแค่เท่าฝุ่น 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 มาลองจริงก็แค่เท่าฝุ่น มาลองจริงแค่เท่าฝุ่น ครับ อะไรพึ่งอะไรพึ่งอะไร พึ่งอะไร พึ่งอะไรครับ มันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ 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 จริงปะโอ้ เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ มันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ อะไรตีอะไร อ๋อ อะไรครับ โอ้มันขึ้นไปข้างบนผมโอ้ เนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันไม่ยอมลงมา มานี่ โอ้แล้วแหลกอะไรตอนนี้โอ้ย มันแหลกเลยเนี่ยเห็นไหมมันแหลกเนี่ยโอ้โหอะไร มันแหลกทำไมตอนนี้ เออก็สู้แหลกอะไร แต่ทุกคนดูดิเนี่ยตัวเนี้ยมันหนีเนี่ย มันหนีผมแล้วผมก็ โดนสแปม ยากเลย มาเด็ เอาดิ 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 ตีดิ ตีดิ โอ้ จะตาย จะตาย โอ้โห ได้ 200 เงินกินเกรียน เงินกินเกรียนครับ เงินกินเกรียน โอ้ เอาเลย เอาเลย ตามที่พี่สบายใจเลยครับ อันนี้คืออะไร เอาไหม เอาตามที่คิด เอาก่อน เดี๋ยวก่อน สู้ ไม่สู้ครับ ไม่สู้ ไม่อยากสู้ เอาใครได้ดี เฮ้ย อีกตัวหนึ่งก่อน ตัวหนึ่งก่อน บล็อกกว้าง บล็อกกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ มานี่ครับ อ้าว ทุ่มเหรอ ทุ่มเหรอ ฮะ ทุ่มเหรอ ทุ่มเหรอ โอ้ย ชาบู โอ้ มันเป็นคนดี อะไรเนี่ย ได้ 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 เอาเลย เอาเลย ตามสบายใจ เอาเลย เอาเลย ตามสบายใจ ตามสบายใจเลย เออ แบบมีอยู่แค่นี้บอกเลย แบบมีอยู่แค่นี้ แบบมีอยู่แค่นี้ครับ เอาดิ เอาดิครับ เอาดิ โอ้ ซะที่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ้าว กำลังล่าเหยื่ออยู่ กำลังล่าเหยื่ออยู่ กำลังสู้กับพาราซออยู่ มาดิ จังหวะเนี้ยใครก็ได้ ไม่มีใครหยุดได้ เอาพาราซอเลย ก็ถ้ามีเสียงน้องผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ เมินจัดอะ เมินจัดอะ อย่างเมิน อะไรเนี่ย มานี่เลย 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 อ้าว โดนเพื่อนหักหลัง โดนเพื่อนหักหลังเหรอ ฮะ โดนเพื่อนหักหลังเหรอ มาดิ มาดิครับ ครับ ค้างไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าว ร้องเลย ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับ